Fleur มันมีภาษาไทยติดอยู่
เฟอร์อะไร
Fleur
Well
Cafe
Cafe and
Eatery
Eatery สวยงามมาก สไตล์เลย ขาวๆ
สไตล์ normal เอ้ย
minimal normal
หนึ่งสอง
รีบๆค่ะเพื่อนสตาร์ทรถรอแล้ว Hello guys ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
Fleur มันมีภาษาไทยติดอยู่
เฟอร์อะไร
Fleur
Well
Cafe
Cafe and
Eatery
Eatery โอเค ตั้งอยู่ที่มาริมนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่บรรยากาศข้างในร้านแล้วนะครับ สวยงามมาก สไตล์เลย ขาว
สไตล์ normal เอ้ย
ๆ minimal
minimal
normal โอโทนใช่ไหม
สไตล์มินิมอลนะคะก็คือ สายมินิมอล
ต้นขาวๆ แล้วก็มีต้นสนสวยงามมากเลยนะครับทุกคน
ถ้าใครชอบสายมินิมอลก็มาที่นี่นะคะ ไม่ใช่ normal
เดี๋ยวเราจะมาสั่งเครื่องดื่มกัน
สั่งได้ยัง
กินอะไรดีอ่ะ
มาดูเมนู
อันนี้ก็คือเหล่าแม่ๆถ่ายรูป
แต่วันนั้นกดคนเดียวก็ได้
มือโปรมาก จากตากล้องลำพูนนะคะ
อะไร ไป รูปถูก
โพสค่ะ โพสค่ะ เปลี่ยนท่า
ไหวก็
ได้มองได้
เซเลบลำพูนใช่
สวัสดีค่ะ
น้ำเป็นไงบ้างเครื่องดื่ม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ตามเราไปที่อื่นกันดีกว่า
ไปค่ะ
ทุกคนใดๆก็อย่าลืมมากันนะครับที่คาเฟ่ แห่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้ว เพราะว่าเพื่อนสตาร์ทรถรอแล้ว
หนึ่งสองสาม
รีบๆค่ะเพื่อนสตาร์ทรถรอแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็
สวัสดีทำไม
ถ่ายรูปเก็บรูปภาพแล้วก็ยังใช้ มาตรการเดิมนะคะก็คือ1 2คนต่อ1แก้วนะคะก็คือประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
เที่ยวคาเฟ่แบบประหยัดไงตามคอน่เซปต์เรา
ใช เราก็ยังยืนยันว่าเราจะทำแบบนี้ไปทุกคาเฟ่นะคะเพราะว่าประหยัดนะคะอีกทั้งยังถ่ายรูปคุ้มด้วยนะคะล่าสุด
ออกนี้ได้ออกนี้ได้
ออกไหน
นี่ไง
ออกตรงไหนมันมีที่กั้นไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ไหน
โอ้ <laughs>